ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาตำ กล้วย มาจาก แถบเอเชียกันแต่ไม่ใช่กล้วยไทย เนาะกล้วยแขกนี่กล้วยของแขกไม่ใช่กล้วยแขก แล้วเครื่องมีอะไรมั่งก็ มีพริกกระเทียมมีมะเขือเทศมีมะนาวอันนี้คือผักข้างเคียงแล้วก็จะใส่กระชายไปด้วยค่ะเพราะเอชอบ ว่าอร่อยก็มีน้ำปลาชูรส น้ำตาลมีน้ำมะนาวถ้าไม่พอนะคะ แล้วก็จะมี แจ่วบองเอจะใส่ลงไปด้วยค่ะเอไม่อยากใส่เป็นตอนๆเอเพิ่งทานยาฆ่าพยาธิไปคงเข้าใจนะคะ <laughs> เนาะ เดี๋ยวเราไปลงมือตำกันเลยส่วนพริกเนี่ยเอจะใส่พริกผงลงไปให้มันแดงๆนิดหน่อยเนาะ จะได้แบบว่าดูน่าทานเพราะว่าเอได้มีแต่พริกเขียวติดบ้านอยู่เนี่ย เอภาวนาให้ต้นพริกเขาโตแล้วเอจะได้ไม่ต้องไปซื้อ พริกซื้อครั้งหนึ่งก็250 กรัมก็250 กรัมก็ประมาณ3.50 ยูโรค่ะ เนาะเดี๋ยวเราลงไปตำ ข้างล่างกันเนาะบ้านจะรกหน่อยนะคะ นี่มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นไหมคะ ให้ลงมาตำ อันนี้กันดีกว่าเนาะ นี่ จะตำ พริกสดกับพริกผงแล้วก็กระเทียม ก่อน จะลงตำข้างล่างค่ะไม่มีที่ตำ เดี๋ยวเอพักสักครู่ก่อนนะเดี๋ยวเอ ค่ะตอนนี้เขาก็ได้ละเอียดแล้วเนาะเอจะใส่ นี่ลงไป ใส่ลงไปเลยเอจะใส่เอจะตำหมดเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขากินไม่หมดเอก็จะเก็บไว้ทานพรุ่งนี้ต่อ เพราะว่าเราไม่อยากทำ มันไม่อยากทำบ่อยๆอ่ะคือ ถึงเวลาเราก็จะทาน2มื้อได้ไม่ได้ทานมื้อเดียวเนาะ อยู่นี่ต้องประหยัดค่ะอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดมันก็ จะเป็นผลดีกับเราในอนาคตข้างหน้า ระหว่างนี้เอขอไปตำให้ละเอียดแป๊บนึงก่อนนะคะ ค่ะระหว่างนี้เขาก็ละเอียดแล้วเอก็ไม่เอาละเอียดมากเนาะ เอก็จะใส่ นี่ ใส่ปลาร้าลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศ ว้าวลืมใส่อันนี้ไป ลืมใส่อันนี้ตำไปด้วย ลืมเลยใส่ตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันต้องบีบมะนาวเนาะใส่ตำไปนี่ไปก่อน เดี๋ยวเอกขอตัวตำ สักครู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ ขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรา มาใส่น้ำตาลกันเลยเนาะ1 2 3 4 5 6 7เอใส่น้ำตาล7ช้อนชา เพราะเอเป็นคนชอบ หวานเนาะใส่ชูรส1ช้อนชา แล้วก็ เรามาใส่กันมะนาวกันทั้งเปลือกเลยเนาะก็จะได้มีกลิ่นหอมของเปลือกมะนาวไปด้วย ถ้าไม่พอเดี๋ยวเอมีน้ำมะนาว บีบตาม ปลา ก็เดี๋ยวใส่น้ำปลาน้ำปลาอย่าใส่เยอะเนาะเมื่อกี้เราใส่2ช้อนก่อน อ่ะ ตามเลย ครกมันน้อยไปไหมประชดตัวเองนะเนี่ย ว่าครกมันน้อยไปไหม เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะว่าเราต้องเติมอะไรกันมั่ง หวานได้แล้วเปรี้ยวยังไม่ได้ เค็มยังไม่ได้ แล้วเราใส่น้ำมะนาวกันไป2ช้อน 3ช้อน เนาะ แล้วก็2ช้อน เดี๋ยวไปชิมกันเนาะ อร่อยแล้วค่ะ ฮะ แล้วตักใส่จานกัน มา ขึ้นมาข้างบนกัน ตักใส่จานกันเลยเนาะ ที่เหลือก็ไว้ในครกนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ ตำกล้วยค่ะตำกล้วยเดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ค่ะ